ครับสวัสดีครับผมสำรวย ชาเนล นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ครับขณะนี้เรามาถ่าย ทำคลิปวิดีโอนะครับ ที่สวนดงตาลไทหล่มนะครับเป็นเวลายามค่ำคืน ที่ยังเป็นช่วงโควิดอยู่นะครับ แล้วก็ได้ปฏิบัติตามกฎข้อนะครับที่เขาได้บัญญัติไว้แล้วก็ได้ปฏิบัติตาม ที่เราต้องรับผิดชอบนะครับ การถ่ายทำนี้ได้ขออนุญาตเจ้าหน้าที่ในสวนแล้วนะครับ ครับบรรยากาศตอนนี้ครับ ช่วงเย็นนะครับจะเป็นบรรยากาศที่ว่า ในสถานที่ตอนค่ำคืนนะครับ ก็ผู้คนช่วงนี้เขายัง ปิดอยู่นะครับปิด สวนสนามเด็กเล่นนะครับทำการปิดอยู่ยังไม่ได้เปิดให้ใช้บริการนะครับ ครับ ก็ถ่ายทำคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ เช็คภาพนะครับมีภาพเช็คไฟนะครับในการถ่ายทำวิดีโอคลิปนี้นะครับ เพื่อให้เป็นทัศนศึกษาในการเรียนรู้ ไปด้วยนะครับแล้วก็ถ่ายทำให้ผู้ติดตามรับชมนะครับในสถานที่ ครับ ตอนนี้ บรรยากาศก็ ช่วงเย็นแล้วนะครับช่วงเย็นแล้วแล้วก็ มีผู้มาเต้นอาราบิกอยู่ด้านในก็มีอยู่ครับได้ยินเสียงอยู่นะครับ ครับภาพบรรยากาศตอนนี้เป็น สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ก็ยังมีการเตรียมพร้อมนะครับ บรรยากาศ จะเป็นสถานที่สวนดงตาลจะมีการ รูประบายรูปภาพนะติดตั้ง ปรับปรุงสถานที่ในการ ต้อนรับนะครับ ช่วงวันที่ 19 พฤศจิกายนนี้นะครับจะทำการลอยกระทงที่สวนดงตาลนะครับ วันที่ 19 ครับ จะลอยกระทงสวนดงตาลแล้วก็วันที่ 20 นี้ จะเปิดถนนคนเดินนะครับ จะเปิด รอบนอกนะครับด้านในนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะ มีการอนุญาตให้เข้ามาภายในสวนหรือเปล่านะครับ ครับแต่ก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับจะได้ทำคลิปวิดีโอต่อตามสถานะ การถ่ายทำในสถานที่นะครับ เพื่อจะได้ ไม่ขาดสายในการ ชมในการ ที่เราได้ติดตามบรรยากาศนะครับในสถานที่นะครับเตรียมพร้อม ช่วงเปิดเมืองนะครับ ช่วงเปิดเมือง ครับตอนนี้ก็วิวบรรยากาศที่นี่ก็ ยังไม่ได้มีการ วางตำแหน่งที่ยัง ป้ายสถานที่นะครับ ก็ยังตั้งไว้อยู่ที่เดิมนะครับ แล้วก็ ป้ายสนามเด็กเล่นสวนดงตาลนี้ก็มันยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังเหมือนเดิมอยู่ ยังไม่มีการปรับปรุงนะครับ ก็คงจะมีการปรับปรุงช่วง สิ้นเดือนนี้ครับ ประมาณวันที่ เร็วๆนี้นะครับ จะมาปรับปรุงสวนนะครับ ปรับปรุงทิวทัศน์นะครับ ในสวนดงตาลนะครับ เป็นวาดภาพที่ สวยนะครับ ที่ ผนังภาพที่เขา มันระบายภาพเอาไว้นะครับ ให้ผู้ชมผู้มาเที่ยวได้มาชมมาดูนะครับ ในสวนดงตาลนะครับ บรรยากาศตอนกลางคืนนี้ครับ ก็ ร่มรื่นนะครับ ร่มรื่นดีนะครับ เป็นสถานที่ ท่องเที่ยวสวนดงตาลไทหล่มนะครับ ถ้า ใครอยากมาเที่ยวนะครับ สวนดงตาลนี้นะครับ ก็เปิดชมที่ลมสัก เมืองน่าอยู่นะครับ ลมสักเมืองน่าอยู่ ใน เฟซวิดีโอโทรศัพท์นะครับ ให้กด ติดตามช่องดูเข้าไปดูครับ ช่องเฟซนะครับ เข้าไปดูว่ามีการ บันทึก รายละเอียดภาพการท่องเที่ยวนะครับ ในพื้นที่ลมสักเมืองน่าอยู่นะครับ เป็นตลาดท่องเที่ยวแห่งการค้านะครับ นี่เป็นศาลาของเจ้าหน้าที่ดูแลสวนอยู่นะครับ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะครับ ครับ ตอนนี้เราเข้ามาในสวนข้างในแล้วนะครับ ได้ยินเสียงเพลงไหมครับตอนนี้เขากำลังเต้นออกกำลังกายอาราบิกอยู่นะครับ ตอนเย็นๆเขาจะมาเต้นออกอาราบิกช่วงเย็นนะครับ 6 โมงถึงทุ่มนะครับ เราจะพาเข้าไป ชมดูใกล้ๆนะครับ บรรยากาศนะครับ ผู้มาออกกำลังกายนะครับ ก็ยังปฏิบัติตามสถานที่ใน สถานที่อยู่นะครับ เว้นระยะห่างกันอยู่นะครับ ในการเต้นออกกำลังกายนะครับ
พวกผมแม่ง fucking ลี ไม่ ริบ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  ผมโคตรวิบวับวิบวับผู้หญิงอยากจะเข้ามาจับเยอะจนผมปวดขมับ ไม่ ริบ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 ริ
ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศที่ภายในให้มาชมดูนะครับ ว่าสถานที่ ก็ยังปฏิบัติตามกฎระเบียบอยู่นะครับ ช่วงโควิดนะครับ อันนี้เป็นสถานที่ตลาดน้ำไทหล่มนะครับ ตลาดน้ำริมน้ำไทหล่มครับ วันที่ 19 นี้นะครับ 19 จะมีการลอยกระทงที่สวนดงตาลนะครับสวนดงตาลไทหล่มนะครับ ก็ ยังไงใครมีโอกาสครับมาเที่ยวนะครับ ตลาดน้ำไทหล่มนะถนนคนเดินนะครับสวนดงตาลไทหล่มนะครับจัดลอยกระทงนะครับ ครับ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ